สวัสดีทักทายจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกจ้ะ แม่น้องอันดาก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆจ้ะพี่น้อง นึ่งเห็ดนางฟ้าจ้ะ กับสิตำแจ่วบักพริกดิบจ้า ฝนตกนะจ้ะ จักสิเฮ็ดอิหยังกิน เฮาก็เฮ็ดเมนูง่ายๆกินไปก่อนจ้ะพี่น้อง ไปจ้า ไปเฮ็ดนำแม่น้องอันดาจ้า แม่น้องอันดาก็สิปรุงเห็ดจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ให้มันมีรสชาติเนาะจ้ะ ใส่รสดีจ้ะ กับน้ำปลาจักหน่อยจ้า ใส่สองอย่างพอจ้ะ เพราะว่าเฮาสิเอาไปจิ้มกับแจ่วอยู่เนาะจ้ะ ขออนุญาตใส่มือคลุกเลยเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาไปใส่หม้อนึ่งกันเลยจ้า อันนี้เป็นผักกะแยงเนาะจ้ะพี่น้อง มันเหี่ยวแล้วจ้ะ เอามาใส่เพิ่มความหอมจ้ะ เอาเห็ดลงไปเลยจ้า ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทำกินเองในครอบครัวค่ะ แม่น้องดาใส่ตับไก่พร้อมจ้ะ มีตับไก่อยู่ในตู้เย็นน้อยหนึ่งจ้ะ ใส่ไปจ้า ปิดฝารอสุกจ้ะพี่น้อง ไปตำแจ่วกันจ้า มาตำแจ่วพริกดิบกันจ้า ใส่บักพริกลงไปจ้า พริก กระเทียม หอมแดงเนาะจ้ะ ตำเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเลยจ้า ต่อไปเฮาก็สิมาปรุงกันเลยจ้ะ
มะนาว
ใส่มะนาวจ้า จะเฮ็ดเป็นแจ่วส้มเนาะจ้ะพี่น้อง บีบลงไปจ้า ทำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ ผงนัวตามใจชอบจ้า แล้วก็น้ำปลา ต่อด้วยหอมซอยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เห็ดสุกแล้วจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง นึ่งเห็ดนางฟ้ากับตำแจ่วพริกดิบ แซ่บๆจ้า